มหาเงินในบัญชีดีกว่า แนวมันสิได้กินได้อยากสิได้กินอิ่มท้องแต่ละมื้อนี่อยากแซะเฮาอยากเว้าให้เฮาสภาพเจ้าของกับเบิ่งก่อนแน่สู ยุคนี้แล้ว ยุคสองพันยี่สิบห้าแล้ว <sighs> สิมาถามหาสิมาถามหาแต่ความมาดแม่น <sighs> ถามหาเงินในบัญชีแน่เนี่ยมันจะได้กินนะนะอยากแซ่กูแต่สภาพมึงอะนะ <sighs> อยากซับบักกวกแห้งอยู่
พี่น้องก็คงสิได้ฟังคลิปนั่นล่ะครับ ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านเลาสิได้โพสต์ว่าทุกมื้อนี้เขาบ่ถามหาความมาดแมนจากผู้ชายแล้วจ้า เขาถามหายอดเงินในบัญชีจ้า อยากแซะเฮาแต่บ่ดูสภาพ แล้วกูก็งึดมึงอยู่ตั่ว นี่ล่ะครับ กะจั่งที่คนเขาเห็นแหละผู้ใหญ่บ้านเลาก็แต่งโตไปเรื่อยของเลาแบบบ่ได้แคร์บ่ได้สนใจแล้วครับ คือสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตั่ว ซุมื้อนี้เด้อครับพี่น้อง มันเป็นอิสระแล้วครับ สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เว้าง่ายๆ ผู้เว้านั่นเลาบ่ได้ไปขอข้าวกินนะครับ เลาก็บ่งึดพร้อม เลาก็เฮ็ดแบบสไตล์ของเลา เฮ็ดความม่วนความซื่น บางเทื่อเป็นคอนทอกคอนเทนต์ อันนี้แล้วแต่เลา คนเฮาซุมื้อนี่พี่น้อง ที่ถามว่าความแมนแล้ว บางเทื่อเจ้าบ่มีอยากบ่มีกินดอก เจ้าสิแมนสิโชว์ไปหยัง บางคนแอกอยู่เทิงฟ้าพู้น ได้ยินบ่ครับ เคยได้ยินบ่ เท่แต่ไม่มีจะแดกครับ บ่มีหยังดอก แอกเฮ็ดจั่งซั้น โอ้ย โชว์มาดหลายไปอวดสาว เบิ่งแหน่ล่ะครับ แต่รถก็ไปเช่ามา ขับพาผู้สาวไปหากินข้าว เงินก็ได้ไปกู้มา มาเลี้ยงผู้สาว สิมาโชว์อิหยังครับแบบนี้ ต้องการอวดอิหยังให้ไผได้รู้จัก มันบ่มีผู้ใดอยากไปอวดร่ำอวดรวยดอกครับ อยู่เมาะๆแมะๆไปครับ เฮ็ดอิหยังก็ได้ดอกครับ มันบ่ยาก เว้าง่ายๆ บ่ได้หนักศีรษะผู้ใดมากครับ ทุกคนมันก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเจ้าของ แล้วก็บทบาทตัวเจ้าของที่สิเฮ็ด บ่ได้จำเป็นต้องไปลอกเลียนแบบผู้ใด เฮ็ดตามผู้ใด บ่ต้องไปจิ้นไปนั่นไปนี่ ไปจิ้นให้มันคนมองจั่งซั้นจั่งซี้บ่ เราบ่ได้จำเป็นต้องไปจิ้นนะครับ เราก็มีงานมีการเข้ามาหลาย มีหลายแนวที่สิเฮ็ดครับ บ่ได้จำเป็นต้องเฮ็ดคือคนอื่น ว่ามีคู่จิ้นแล้ว มันสิมี เอฟ ซี หลายคักกว่าเก่า อย่างที่เฮาเห็นแล้วก็เฮาฮู้กันล่ะครับว่า ผู้ใหญ่บ้าน เราบ่ได้จำเป็นต้องเฮ็ดแบบนั้นจักหน่อยเลย เราอะใช้ความสามารถของเราแล้วก็การบริหารงานเป็นนะครับ เว้าง่ายๆนะครับพี่น้อง เรามองขาดได้เด้ เราฮู้นะครับว่าต้องเฮ็ดอีหยัง นี่แหละครับ บ่ได้จำเป็นต้องเฮ็ดตามคนอื่นบอก เราก็เฮ็ดไปตามของเรา เพราะฉะนั้นนะครับ คนเฮานี่สิบังคับกันบ่ได้ดอก ความมาดแมนซุมื้อนี่มันกินบ่ได้นะครับ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปครับ เอาตามที่เฮาต้องการ เฮามักซะดีกว่า เป็นอิหยังก็ได้ครับ คนเฮาถ้าเป็นคนดี บ่ได้จำเป็นต้องไปเบียดเบียน หรือว่าเฮ็ดผิดอิหยังนะครับ นั่นล่ะมันเป็นสิ่งที่ดีครับ บ่ได้หาเบียดเบียนผู้ใดครับ เฮาเฮ็ดด้วยความซื่อสัตย์สุจริตของเฮา เห็นบ่คั่นครับ มันก็สิมีแต่ความเจริญ ถ้าคนเฮาบ่ซื่อสัตย์เฮ็ดผิดนั่นผิดนี่ มันเจริญบ่ครับ มันต่างกันบ่ครับ บ่ได้อยากเปรียบเทียบกับผู้ใดนะครับ ทั้งๆที่ เอฟ ซี เฮาก็ฮู้อยู่ดอกครับ ก่อนสิเกิดปัญหานั่น นั่นล่ะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่ามันก็เว้าถึงเรื่องผู้ใหญ่บ้านล่ะแต่กี้ครับ ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ บัดก่อนหน้านั้นคือบ่เว้า คือบ่บอกกันก่อนนะครับ พอมาจั่งซั้นก็ต้องการพลังนั่นพลังนี้ขึ้นมา มันก็เลยเฮ็ดเป็นปัญหาติครับบาดนี้ แล้วมันพัวพันมาบ่ครับ จนสุดท้ายต้องแยกกันพี่น้อง นั่นล่ะครับ พอละว่าไปเที่ยวบาร์จั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่า แน่เห็นบ่คั่น ก่อนหน้านั้นก็ฮู้อยู่เด้ล่ะว่าเลาสิไปเที่ยวหรือบ่ไป หรือเลาก็พาลูกน้องไป ผลสุดท้ายเห็นบ่ครับ ก็มาตำหนิติติงกัน มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นปัญหาเห็นบ่ก็ย้อนว่าจั่งซี้ล่ะ แม่นเลาสิแดงบทหยัง เลาสิใส่ชุดอิหยัง มันก็เรื่องของเลาเด้อครับบาดนี้ ก็จำไว้นะครับ คนแซะมันก็มีคือเก่าล่ะครับ ปากคนเนาะ มันจั่งใดถ้าว่ามันให้เซา มันก็บ่เซาดอกครับ มันก็แล้วแต่มันสิอยากเว้าอยากว่าดอก เออ นั่นล่ะสุดท้ายมันก็ เพราะปากของตัวเจ้าของล่ะครับ มันเฮ็ดให้ตัวเจ้าของบ่เจริญอยู่หั่น มันเพราะมันคิดแบบนี้เนาะคนเฮา ซุมื้อนี่มันเป็นโลกาวิวัฒน์ครับ มันเฮ็ดจั่งใดมันก็ได้เดะ ก็อย่างที่ฮู้นั่นล่ะครับ อย่าไปหาเบียดเบียนคนอื่น อย่าสะไปหามักมาก อยู่ในกรอบในศีลในธรรมนั่นนะครับ แนวมันสิเจริญรุ่งเรืองไปนั่น เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นมันก็เป็นหยังทำมาเฮ็ดอาชีพสุจริต บ่ว่าสิเป็นผู้บริหารหรือว่าเปิดร้านคาเฟ่ คาฝอคาเฟ่ เห็นบ่คั่น ลูกค้าเพิ่นหลายบ่ หลายครับ เฮ็ดดีบ่บาดนี้ เลาเฮ็ดดีนะครับเนาะ เฮ็ดดีบาดมีแต่คนมักคนชื่นชอบ คนก็ไปคนก็ติดตามเดะล่ะ หลายบ่คั่นซุมื้อมันแตกต่างกันบ่ นี่ล่ะ บ่จำเป็นต้องไปลอกเลียนแบบนั่นล่ะครับ อย่างที่เว้ามาล่ะ บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดตามผู้ใด คู่จอกคู่จิ้น จิ้นเอาหยังล่ะครับ อยู่จั่งซี้ก็พอแรงแล้ว หาบที่เงินลาวอะ หาบเอาพู้นเดะครับ ถ้าว่าหิ้วเอามันน้อยไป เพราะหยัง มีแต่คนมักและก็ชื่นชอบ ในความเป็นตัวตนของลาวนั่นล่ะครับ บ่ต้องไปเสแสร้งหยังเลย คิดจั่งใดแล้วก็พัวๆๆออกมาเลยครับ นั่นคือความชัดเจน บ่ต้องไปหลบๆซ่อนๆอยู่ เฮ็ดหยังให้มันได้รู้เลยว่า เอา เอาแบบนี้ล่ะ นี่แหละความจริงใจ ความจริงจัง ต่อชีวิตหรือว่า เอฟ ซี ก็ตาม เราก็เว้าแบบชัดเจน เราบ่ได้ไปรังแกอิหยังผู้ใดก่อนนะครับ ผลสุดท้ายนั่นล่ะครับ มันก็เฮ็ดให้ตัวเจ้าของ ให้คนเชื่อถือได้บาดนี้ เชื่อมั่น เอ้า เฮ็ดหยังก็คนมักต่อบาดนี้ นั่นล่ะคนก็สิติดตาม คนก็ให้การสนับสนุน มาจั่งซี้ล่ะครับ จนซุมื้อนี้เห็นบ่คั่น หลายบ่คั่น เอฟ ซี ลาว หลายครับ อืม เพราะหยัง เลาก็เฮ็ดของเลามาแบบนี้ ความดีที่ตัวเจ้าของเฮ็ด มันก็แสดงผล นั่นล่ะครับ อย่างที่เราเคยเว้า เออ ว่าเราเว้าจริงก็ขอให้เจริญเจริญ อย่างที่เห็นในคลิปต่างๆนั่นล่ะครับ